เอาล่ะครับ ในคลิปคลิปนี้เราจะมาเล่น เอ็ม เจ็ด กันเว้ยส่วน เอ็ม เจ็ด ในบิวเนี่ยยิงได้ทุกระยะครับ ใกล้กลางไกลยิงได้หมด หรือจะปรับเป็นโหมดเคาะก็ทำได้ครับ และ เอ็ม เจ็ด บิวนี้อยู่ประมาณ ห้าแสน ครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมเนี่ยทิ้งโค้ดไปให้ใต้คลิป แต่ช่วงเนี่ยผมไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีครับ ช่วงนี้มันดูตันๆไปหมดเลยเว้ย ในคลิปคลิปนี้ผมก็เลยจะมาถามคนดูครับว่าคนดูอยากเห็นผมไปเล่น map ไหน อยากเห็นผมเล่นปืนอะไร อยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับ ก่อนไปรับชมคลิปเนี่ยรบกวนฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เอาสัก สองร้อย ไลค์ก็ยังดีครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปไปรับชมคลิปกันเลย และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพราคาถูก นี่เลยครับ ซี โก ที เอช เติมง่ายๆแค่ สาม นาที ใช้เพียง ยู ดี เท่านั้น แถมยังถูกอีกต่างหาก ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ และในเกมแรกผมเกิดบ้านคนรวยครับ แถมในตาเนี่ยผมเอาเซตแดงมาด้วย ด้วยความที่ว่าโดนคอนเทนต์เซตแดงมาเนี่ยก็อยากให้คนดูสนุกครับ ก็เลยว่าจะวิ่งยิงสักหน่อยในเกมเกมนี้
อ๋อครับเกาะ
ไม่ใช่กู ใช่ปะ
และใช่ครับ ในตาเนี่ยผมเล่นหมด สี่แสนห้าหมื่น เว้ยมาถึงก็ได้ของแดงเลย และดูเหมือนว่าบ้านคนรวยเนี่ยจะมีตี้เราแค่ตี้เดียวครับที่เกิด ผมก็เลยว่าจะไปเช็คคนที่เซ็นทรัลต่อ ไปพี่
นู่นไง
นู่นอยู่นู่นขึ้นเซ็นทรัลก่อนก็ได้พี่มันยังยิงกันอยู่เลยพี่
ยังไม่มีกันอยู่ปะ
เออ ไฮไลท์อยู่ไหนจ๊าบ
กลัวจังหวะวิ่งไปมันเป็นจังหวะแม่งวิ่งฟ้าแม่งฟาร์มพอดีเนี่ยแหละ เก็บของได้ยินขึ้น ตัวแตกเลยนะนี่ไง ปวกเอ้ยถามมิ่ง
แอนมาล่ะ
คืออะไร เอ้า
ดาวหนึ่ง
คืออะไรกูยังไม่รู้เลยนะอยู่อยู่ดาวหนึ่งนะ
เนี่ยขึ้นอยู่ฝั่งนี้
อ่า ไม่เห็นวะแกยิงดาวตรงไหนวะ
ยิงยิงตายแล้วผมซ้ำแล้วทางนี้
อ๋อคืออยู่ฝั่งนู้นกันเหรอ
นี่นี่นี่ไม่ไม่มันอยู่แถวเนี้ย มันหายไปไหนแล้ววะ
อ่า
ข้างหน้าเอามันพี่หมดปะ
ชุบมันชุบมันชุบ ทำมัน
ปาระเบิดมัน เอ้ามึงก็ปาระเบิด
<laughs> แทงหัวมันแล้วพี่เรียบร้อย
ว่าจะยิงแล้วหนีแล้วแม่งหนีไม่ได้
เออเพีย
เออชิบหาย
กี้แกยิงล่างสองเลยปะ
อืมมันชุบขึ้น
เอ้าห่ามเอ้ย
เอาไปเลยตัวชุบขึ้นอ่ะ แม่งตัวนี้ไม่มีอะไรหรอ
มันเป็นตัวไหน
มี เอ็ม สอง แบบกระบอกเดียว ตอนเนี้ยเราเคลียร์ไปหนึ่งตี้แล้วครับ แถมตี้ที่เราเคลียร์เนี่ยยังเคลียร์มาด้วยอีกหนึ่งตี้ เท่ากับว่าใน map เนี่ยยังเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม ตี้ครับ พวกผมก็เลยรีบทำการกอบโกยของ แล้วก็ข้ามสะพาน เอ็ม พี เพื่อไป fight ต่อครับ โอ้ เอ็ม สอง อีกข้างใน
เมื่อกี้สองตีแล้วน่าจะเหลืออีกสองตี
อืมน่าจะยิงบอส
ใช่มีบอส
ไอ้บอสตาย บอสตายแล้ว
ไปได้นะรีบไปดักอ่ะ
เออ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 
เกี่ยวบอส
มาสแกนเลยเฮ้ยโอ้ยเต็มเลย
เฮ้ย อยู่ข้างๆกันนี่หว่า
บันไดเจ็บ บันไดเจ็บ ขึ้นได้ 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 เจ็บ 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 บันไดเจ็บ เอ่อ คือว่าทุกคนเห็นอะไรไหมครับ แน่นอนครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเห็น และใช่ครับ ผมไม่เห็น เอ้า โอ้โห เชื่อมีอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ย เกาะแดง
โอ้โห้
โอ ตัวนี้ผมยิงดีจัดเลยว่ะ ไอเพนไม่ได้ยิงใช่ไหม
ก็เป็นตึกยังไม่ฟาร์มแกฟาร์มก่อนก็ได้นะ
อืม
ถ้าไม่ได้ยิง มึงไปเอาของบอสเลย คิวเลย แบ่งแบ่งกัน เนี่ย วิธีแบ่งของง่ายนิดเดียว ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ได้นะพี่
ใครไม่อิ่มก็แค่ไปเก็บของฟรีแค่นั้นเอง
เนี่ยออกหลายล้านทุกตาเลยแต่ติดลบสองล้านทุกตาเลย
ใช่เหรอ ติดลบเท่าไหร่วะโอ้ยเหี้ยติดลบล้านหนึ่งกูจะทำอะไรเนี่ยเสียกระสุนแล้วเนี่ย
ทำไมผมติดลบทีละห้าแสนหกแสนเองวะ
ยิงใครเลย
และตาต่อมาก็อยู่กับ Space Hard Mode เหมือนเดิมครับ และช่วงเนี้ยก็จะสิงอยู่แต่กับ Hard Mode บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่า Hard Mode เนี่ยเซตดีๆมันเยอะเหลือเกินครับ เวลายิงเนี่ยออกได้ตาละ สี่ ล้านถึง แปด ล้าน และผมเชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงผมด้วยเนี่ยก็เบื่อ Space City Hard Mode แล้วเว้ย แต่ว่าโหมดอื่นเนี่ยมันยังไม่มีโหมด Hard ครับ ผมก็เลยจำใจที่จะต้องเล่น Space ไปก่อน ขี้เกียจทำมาดิครับ ผมเอาจริงปะ ผมลงคลิปผมได้ตังค์เยอะกว่า
ไม่มีตัวเข้าไปเซนตัน
มีตัววิ่งเข้า
ผมมาเสียเวลาทำสามวันอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันอยู่แถวนี้
วันละสิบชั่วโมง เฮ้ย โอ้โห เชี่ยดักนี่
ดาว
กำลังเจ็บมาก
มีตัวเจ็บอ่ะ
มาฝั่งนี้สองตัว ไม่ตายเจ็บมาก เจ็บทุกตัวเลยที่ยิงไปอ่ะ อย่าบอกนะกูจะไม่ได้ยิงสักตัวกูยิงซากทุกตัวนี่ เฮ้ย หมดยังพี่
เมื่อไหร่ตี้ตี้ตี้แรกอย่างนั้นน่ะ
ตีไม่ตีน็อกยังเหลือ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 ตัวน็อกอะ ตีแรกยังเหลือยังเป็นศพอยู่ ล่าสุดเห็นกดอติแถวเนี้ย
แม่ง ขยันดักปาดกันเหลือเกินเนี่ยเฮีย เฮ้ย
หน้าผม
นี่ไงแล้วกูสวนไง
อิ่มเวอร์
ปูด
report ได้นะไม่เอาจริงอ่ะ
ออกเสียง ใช่เหรอ
ใช่ชื่อแบบเนี้ย report ได้
ชื่อโคตรอัปมงคลเมเจอร์เลย ภูมิใจเสนอเลย
สรุปเลยคือยิงเจ็บทุกตัวแต่ได้ยิงแค่ตัวเดียวเว้ยที่เหลือเนี่ยเพื่อนเอาไปกินหมดแต่ก็ยังดีครับตัวที่เรายิงได้เนี่ยเป็น เอ็ม สอง เกาะห้าเซ็ตสวยซะด้วยและช่วงเนี่ยที่ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าปืนคอนเทนต์เนี่ยมันหายากมากๆเว้ยไปเล่น เอส จี ไปเล่น เอ็ม พี ห้า ไปเล่น เอ็ม พี เจ็ด ก็ยิงสู้คนอื่นไม่ได้ครับเพราะว่าตี้เนี่ยมีแต่ตี้เล่น เอ็ม สอง แถมนั่งดักกันอีกต่างหากคลิปมันก็เลยหายากมากๆครับคือถ้าจะให้ได้ไฮไลท์เนี่ยผมต้องเล่น เอ็ม สอง อย่างเดียวเลยเว้ยแต่ว่าถ้าผมเล่น เอ็ม สอง เนี่ยผมมองว่าคนดูน่าจะเบื่อครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ ซี อี โอ ดีกว่าครับ โอ้โหฟาร์มบอททุกตัวฟาร์มจนเกลี้ยง นี่อยู่นี่ อยู่ที่ยิงบอสอะฝั่งเนี้ย
อืม
โอ้
โอ้
โดดมา
โอ้ยยีล้นขาอะไร ยิงเหี้ยหนาไอ้สัตว์
สวย
อยู่ตรงไหนอะ
ลงลงห้องพยาบาลเนาะ อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้
ข้างในน็อกข้างในน็อก ไว้
เออ
เออ
อ้าวแล้วผมได้ใครทีเนี้ย
ผมได้ไหมพี่ทนายผม
อ่ะแกเอาบอสไปเลย
โดนยิงเคาะอยู่นั่นแหละ
ตายแล้วงั้นนะ
อ่าแต่เป็น <coughs> ผมขอเฉิดเลย อย่าดับไปดับดิ
มันเหลือเม็ดนึงนะพี่
เออนัดเดียวเนี่ยผมเฉิดเลย
นะ
เองบอสตัวเนี้ย
ต้องดู โอ้ยเกาะแดง โอ้เกาะผมกำลังแบบเยอะๆเลยอะมีใครเอาไปปะ
บอส
ไว้ใส่เล่นได้นะพี่
แม่งหมดแมปแล้วยังจะใส่เล่นกับใครอีก
เออให้กูเอาไปไต่ลิงกับใครวะ มาครับ มาต่อกันในเกมสุดท้ายดีกว่า คือ footage เนี่ยมันประมาณ สอง ชั่วโมงครับ แต่ตัดออกมาจริงๆเนี่ยเหลือประมาณ สิบ กว่านาทีเองครับ เดี๋ยวคลิปคลิปหน้าเนี่ยผมแก้ตัวให้นะครับ จะพยายามหาคลิปยาวมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มานะ ข้างบนเหรอ ข้างบน โอ้ย มันได้หัวผมนัดเดียวเลย ทำไมสไนกูไม่เห็นแม่นแบบนี้บ้างวะเวลากูเล่น อยากโดนเซตย่อ เปิดปะให้พี่เปิดปะ
เป็นแดด
มันจะวัดหัวกูอีกแล้ว
อุ้ย <laughs> เกือบเกือบ อ่ะทำไมสามเสียงวะ
บอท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 ตัวหนึ่ง
น่าคุณตี้มั้งเนี่ย
บอทตัวหนึ่งบอทตัวหนึ่ง นี่ไงกูเอาให้ไง
โอ้ย
น็อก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 เฮ้ย อะไรอ่ะ คุณตี้เหรอ
โอ้ยกูเมาสโมกเชี่ย
ก่อนเอาไปก่อน สวยพี่ คุณตี้
ทำโดนจอ
เอ็ม สองเหรอ
โอ้ อืม
เอ็ม สองอีกแล้ว เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยเวอร์จัดเลยมึงไอสัตว์
ผมเจ็บอ่ะ
น็อก เฮ้ย ค้าง ตัวเดียวพี่
ดึงกลับ ตัวหนึ่ง
เจ็บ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  ดึงกลับไปตัวหนึ่งมั้งดึงกลับไปตัวหนึ่ง
หึ
ดึงกลับดึงกลับตัวนึง
ผมโลเลย
เนี่ยปั๊มยาอยู่ข้างนอก เฮ้ยข้างบนก็มีพี่ข้างบนก็มีข้างบนก็มี
เจ็บแล้ว
ข้างบนก็มี
เออข้างบนโอ้โหเหี้ย
มาแล้วพี่
ฟังให้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
คนละตี้เหรอเฮ้ยมันหลายตี้จังอะ สวยพี่ ปิดปิดปิดเหลืองบนตัวหนึ่งเหลืองบนตัวหนึ่ง
ไม่น่าจะตัวหนึ่ง
อืม
อืม
เราเราไฟกันด้วย
ตัวหนึ่ง
ไม่มีหมวกอะดิผมอะใช่ปะผมโดนหัวใช่ปะวะ
อ๋อ
เออผมโดนหัวดิไม่มีหมวกอะหมวกหมดอะเมื่อกี้นะ
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้ยผมรีรถลูกอยู่
ตัว
โอ้โหไอ้เฮียเราวิ่งหนีด้วยนะ รู้ว่าไม่ไหวก็ไปเลยอะ
ผมชุบผมชุบผมชุบ
You're fine.
อะไรของพี่แกเนี่ย โอ้เฮียอย่าบอกนะเอาศพกูไปแล้วด้วยโอ้โหรออะไรอ่ะ เอาศพกูไปแล้วด้วย โอ้ไอ้เหี้ยหนูเป็ดจัด <laughs> แม่งเอ้ยเฮ้ยกูเจอหนูเป็ด
A few moments later.
ขึ้น ซี โอ ดีกว่าเหรอ ซี โอ ไปสับฝั่งนู้นรอสักห้านาทีอ่ะค่อยไป
ไม่มีละครับ หนูสองตัวก็ผมกับเพื่อนพี่ยิงทีมผมตายหวั่นจัดตกตายตรงอุโมงค์ลงไปเอาเซฟห้าสิบห้า
ใช่เหรอ เอาดีๆ
อะไร
เขาบอกว่าสองตัวที่วิ่งหนีไปไปตกตายในอุโมงค์วิ่งไปเอาเซฟ กูไปดูดิมันตกท่อตายจริงป่าวะ มันใช่เหรอวะไอ้เหี้ยตกท่อตายเออว่ะไอ้เหี้ยมันตกท่อตายจริง
ฮะ
ฮะ
<laughs> ฮัลโหล
ฮะ <laughs>
สองตัวเลยเหรอ
ดี
เออ
สองตัวเลยวะโอ้โหเชี่ยยังหลอน เชี่ยเกินอันเนี้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาตัวนี้
Hurry up.
มันไม่มี ของนี่
Take what you need.
มันเก็บมันเก็บกรอบผมไปเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ผมจำได้ผมยิง
ดี
เอ็ม สอง ได้
เฮ้ยเอ้ย
นี่มันมีตัวหนึ่งมันเอาผมผมไปเหมือนกัน
อะไรน่ะ
นั่นไงอีกตัวหนึ่งอะแกเอาไปดิ
เอ็มเจ็ด ป่ะวะ
น่าจะ เอ็ม เจ็ด หรอมั้ง
โอ้ย
ไอ้เชี่ยหลุดอันนี้หลุดจริง
อันนี้มาฉีกนะอันนี้มาฉีกจัดอะ
แกเล่นอะไรของแกแกเอาดีๆดี โอ้ตาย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 
โอ้พัน
เกาหัวเลยอะเอ้ย
เฮ้ย
วิหกกำลังไปรับคุณที่จุดหลบหนี
โอ้โหยิงหัวกูอีก
แต่ละมือแต่ละเดย์วะ
เออเออใช่แต่ละมือแต่ละดี โอ้ยของแดง มันเป็นอะไรกับไอ้นี่เนี่ยเอ้ย
Someone need this?
โอ้ยของแดง รอบนี้แดงจริง เป็นของแดงที่ผมไม่มีด้วย ยา เอาเป็นว่าคลิปคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ